สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้บริษัท AY สองสี่เก้า นะครับ เรามาจัดโปรลดกระหน่ำ summer sale กันเลย แจกนาฬิกาแจกร่ม แจกกระเป๋า
ไทยมิลเลียน
เพียงลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเปิดบิล สามพันห้าร้อย รับรองเท้า หนึ่งร้อย คู่ รับไปเลยของแถมสุดเก๋กระเป๋านักเรียนใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งใบ นาฬิกาโดราเอมอน หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งเรือน ล่มตากกันฝนกันม็อบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งคัน เพียงลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเปิดบิลรองเท้าซุปเปอร์แฟชั่นของเราวันนี้ หนึ่งร้อยคู่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น รับของแถมสุดพรีเมียมไปเลยจ้ะ สามชิ้น ล่ม กระเป๋า นาฬิกา สนใจสั่งซื้อได้ที่ช่องทาง เพจ AY สองสี่เก้าเก้า หรือตัวแทน AY สองสี่เก้าเก้า ทุกเพจทั่วประเทศไทย
ไทยมิลเลียน